แดงแจ้งแวง แดงใจวาย
ยังไม่อาย
อ่ะ ต่อไปหมดสิทธิ์หมดสิทธิ์จำนำสร้อย เฮ้ย อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียว ยินดีด้วยคุณถูกรางวัลที่ห้าเฮ้ย ถูกถูก ดีใจด้วยส่งไปส่งไป อะไร ดีใจดีใจดีใจเลยดีใจ
โอ้ยไม่ถูกรางวัลลุ้น
ดีใจ เฮ้ยตัวโตตัวโต
ต่อเผื่อถูกรางวัลที่หนึ่ง
ไม่ไม่มีหรอกขนาดรางวัลที่หนึ่งไม่ใช่ อันรางวัลที่หนึ่งมันแรกไม่ใช่อันนี้ มีอีกไหมรางวัลอื่นแดงจึ้งขึ้นเฮ้ยอันนี้ ตรวจอีกทีอีกที อย่าพิษนะเว้ย
จริงๆด้วย จริงๆด้วย
ถูกรางวัลเนี่ย
ขอแบ่งด้วยขอแบ่งด้วย
วันนี้เดี๋ยวไอ้คนละมาลอยคนต่อยนะ ดีใจ โอเคลูกลองดูเด้อเผื่อจะมีโชคร่วมกันอายุฉันเอง ห้าสาม อะไรลูกแม่จะถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย เออเดี๋ยวจะถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะพาไปผ่ากล่องเสียงนะลูกนะเสียงแหบ อืมมา ซื้อแล้วค่ะ อุดหนุนรัฐบาลนะเนี่ย ห้าสามสามห้าห้าหนึ่งหนึ่ง วันสิบหกนี่วันเกิดฉัน ชื่อหนึ่งหกที่ไปก็ได้มีมีอยู่ในนี้อีกค่ะไม่อยากโชว์ <laughs> เดี๋ยวมันหลายโพสต์มันหลายโพสต์ <laughs> อ่ะโชคดีทุกคนนะ ซื้อแค่นี้เลยเด้องวดนี่ ใครที่ตามก็ตาม นี่ค่ะ นี่ นี่ นี่ห้าหนึ่งหนึ่ง นี่ฮะ ลองดูเด้อเผื่อจะมีโชคร่วมกันอายุฉันเอง ห้าสาม อะไรลูกแม่จะถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย